ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CM Tech Channel ดิฉันพาด้า ขอนำคุณเข้าสู่โลกของการเรียนรู้สำหรับผู้ที่ต้องการพัฒนาศักยภาพการทำงานทางด้านไอที หากคุณเป็นนักศึกษาจบใหม่ที่ต้องการเข้าสู่สายอาชีพไอทีหรือทำงานประจำในสายงานไอทีระดับจูเนียร์และต้องการพัฒนาศักยภาพของตนเองมุ่งหวังเพื่อความก้าวหน้าในสายงานนั้น พาด้าขอแนะนำโปรแกรมปูพื้นฐานด้านระบบเครือข่ายและความปลอดภัยทางข้อมูล เมื่ออบรมจบครบทั้ง สาม เลเวล คุณจะสามารถเริ่มทำ Config Lab ได้ โดยผู้สอนเน้นเนื้อหาสาระที่จะทำให้คุณเกิดความเข้าใจในระบบการสื่อสารข้อมูลผ่านเครือข่าย และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการเรียนภาคปฏิบัติในโปรแกรมในระดับ Advanced ต่อไป เราได้ลงรายละเอียดเนื้อหาอบรมของแต่ละเลเวลไว้ที่เว็บไซต์ของเราแล้ว หากสนใจขอเรียนเชิญเข้าที่ ซี เอ็ม เทค ไทย ดอท คอม ในคลิปถัดไป พาด้าจะมาแนะนำคอร์สเรียนรู้การตั้งค่าอุปกรณ์ หรือที่เรียกว่า Config Lab เป็นภาคปฏิบัติสำหรับผู้ที่ผ่านการอบรมคอร์สปูพื้นฐานมาแล้ว หรือผู้ที่มีประสบการณ์ทำงานในสาย Network and Security มาบ้าง แล้วอย่างน้อย หก เดือน สำหรับวันนี้ พาด้าต้องขอลาไปก่อน ขอขอบพระคุณที่สละเวลารับชมจนจบคลิปค่ะ